สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มีคนกล่าวเคยรักแพรวพราว รักเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รักแล้ว เพราะเธอเป็นแบบนี้ แบบไหนครับ มีเพจเพจหนึ่งนะ เพจเนี่ย เขาจัดทำจัดสร้างโดยมนุษย์เนาะเออ คนที่ทำเพจเนี่ยก็คือมนุษย์นะครับ มนุษย์สามารถทำสิ่งที่ดี และสิ่งที่ชั่วร้าย ได้ อยู่ที่คุณจะเลือกนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะ ประนามศิลปิน เหมือนมีการสร้างเพจขึ้นมา แล้วคุณก็ประนามศิลปินไปในทิศทางที่ลบ ทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกนะเราห้าม ความรู้สึกใครไม่ได้ บางคนจะตัดสินคนนั้นเป็นอย่างนู้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องของพวกท่านเลยนะ พวกท่านจะคิดอย่างไรจะตัดสินใครก็แล้วแต่ แต่ในความเห็นของแอดดิวเนี่ยแอดดิวว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทั้งถูกและผิดนะครับผิดก็แก้ไข ถูกก็ทำต่อไปก็แค่นั้น ชีวิตไม่ต้องหรูหราหมาเห่ามากแค่มีความสุขในทุกๆวันก็เพียงพอ แต่ก็มีเพจเพจหนึ่งนะครับซึ่งทำโดยคนทำโดยมนุษย์นะ ทำไมต้องบอกว่าแอดย้ำเหลือเกินทำโดยมนุษย์มนุษย์ก็เป็นคนทำสิมนุษย์ก็ต้องทำสิ ก็เพราะมนุษย์บางคนไง มีใจที่เป็นสัตว์นะครับ <coughs> มนุษย์บางคนมีใจที่เป็นสัตว์ นะ สัตว์เดรัจฉาน บางตัวเนี่ยยังมีสำนึกดีกว่า แต่สัตว์ประเสริฐบางคนที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยกลับมีหัวใจเยี่ยงสัตว์ บางประเภทนะครับ เออต้องใช้คำว่าสัตว์บางบางตัวบางประเภท ในการ ที่เราไปเห็นเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปเห็นเพจเพจเนี่ย เขาบอกว่าคือเขาเล่าให้ฟังอะเนาะเขากล่าว เมื่อก่อนเนี่ยสงสัยมากๆเลยทำไม เลดี้ มันด่าแพรวๆเลดี้ไหนครับไม่รู้จัก ไม่อยากรู้จัก มันด่าแพรวพราวได้ทุกวัน ไม่เหนื่อยหรือไงตอนเนี้ย รู้แล้วสันดานแพรวพราวนางเป็นคนปากจุดจุดจุดตีน ชอบเอาชนะ แถข้างๆคูๆก็จะไปให้ได้ไม่เคยยอมรับผิดสักเรื่อง โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง เหมือนน้ำล้นแก้วล้นโอ่ง ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเงินจะเหลือใครข้างตัววะ สันดานแบบนั้น ให้ตายห่าสิ กูเคยพลาดไปสงสารคนพันนี้ได้ยังไงวะโอ้โหนะ ก็ มาเป็นชุดเลยเนาะอืมอย่างที่บอกแหละว่าชีวิตศิลปินหญิงที่ชื่อแพรวพราวเนี่ย จะใช้ชีวิตให้ปกติจะใช้ชีวิตแบบดีๆมีความสุขคนก็ไปอิจฉาคนก็ไปว่า ไม่รู้จะให้เขาเป็นคนเลวให้ได้เลยหรือไงจะให้เขาไม่ดี เลยหรือไงคุณถึงจะพอใจกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเคลียร์ดราม่าเคลียร์ วิเคราะห์นะครับ ตรงที่ช็อตที่ด่าแพรวๆ ที่ว่าแพรวๆเนาะ เมื่อก่อนกูสงสัยทำไมเลดี้มันด่าแพรวๆได้ทุกวันอ่ะ ที่เขาด่าเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนชอบเผือกหรือเปล่า หรือเขาไม่รู้จะด่าใครแล้ว เขาไม่รู้จะด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นเขาคิดไม่ออกแล้วหรือไงว่าเขาจะด่าใคร เขาก็ด่าแพรวๆทีนี้ด่าทุกวัน จนกลายเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ทำในทุกๆวันนะเนาะเขาเรียกว่าเป็นการด่าคนอื่นเพื่อ ชีวิตตัวเองมีความสุขอันนี้เขาเรียกว่าพวกโรคจิตหรือเปล่า ด่าคนอื่นแล้วตัวเองมีความสุขเนี่ย นะ ด่าแพรวๆได้ทุกวันไม่เหนื่อยไอ้ดิว่าคงไม่เหนื่อยหรอกเขาคงด่าจนชินน่ะนะครับด่าจนเป็นการทำงานละ ตอนนี้รู้แล้วสันดานแพรวๆนางเป็นคนปากส้นตีนนะฮะ ไม่อยากพูดคำหยาบเลยนะชอบเอาชนะ อ่ะแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนปากสอตอ ชอบเอาชนะ เวลามีคนพูดให้คุณฟัง ไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงสิบนาที คุณก็ด่วนตัดสินคนคนนั้นแล้วทั้งๆที่ชีวิตของเขาเนี่ยมันรันยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ นิสัยของเขา การทำประโยชน์การทำความดี มันมีหลายอย่างมากที่เป็น มิติในการใช้ชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีมิติในการใช้ชีวิต โดยจะใช้ชีวิตแบบธรรมชาติมีผิดมีถูกมีดีมี ร้ายเป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตซึ่ง มีคนมาเล่าให้คุณฟังคุณไปตัดสินเขาภายใน ห้าถึงสิบ นาทีคุณแม่งโคตรโง่เลยนะ คุณรู้หรือเปล่า คุณจะกลายเป็นคนโง่ที่ไม่มีสติที่ชอบตัดสินคนอื่นเพียง ไม่ถึงสิบนาที คุณไปเรียนรู้ชีวิตประจำวันเขาหรือยัง คุณไปอยู่ใกล้ๆเขาหรือยัง แล้วก็มันไม่แปลกใจหรอกที่ทำไมมีคนปกป้องแพรวพราว เพราะคนเหล่านั้นอยู่กับแพรวพราวตลอด ถูกไหมครับอย่าไปฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดนะมันเป็นเหมือนกับ การสะกดจิตอะนะแล้วคุณก็จะไปว่าแพรวพราวเป็นเป็นคนไม่ดีคุณติดตามใครนะครับ คุณอาจจะผิดหวังคุณอาจจะไม่ชอบแต่ครั้งหนึ่งคุณเคยชอบคุณเคยรัก คุณไม่ชอบคุณก็แค่ไม่ทำข่าวเขาไม่ไปพูดถึงเขาในทางที่เสียหายคุณก็เดินออกไปแค่นั้นสำหรับแอดดิวนะครับถ้าแอดดิวไม่ชอบใครแอดดิวไม่ไม่พูดถึงเลยนะ ไม่พูดถึงเลย เดินหน้าต่อไป แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ ส่วนคนที่ด่าแพรวๆทุกวันทุกวันด่าเหมือนกับเป็นเพจเพจดึงสร้างขึ้นมาแล้วก็ด่าทุกวันทุกวันทุกวันน่ะแอดดิวมองว่าเขาเป็นพวกโรคจิต เป็นพวกป่วยจิตนะครับด่าคนอื่นแล้วตัวเองมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะแล้วก็ต่อนะว่าแถข้างๆคูๆก็จะไปให้ได้ไม่เคยยอมรับผิดสักเรื่องนะแล้วคุณคิดได้ยังไงว่าเขาไม่เคยยอมรับผิดสักเรื่อง เขาก็มีความผิดในแบบของการใช้ชีวิตของเขาเขาก็ต้องสำนึกสิว่าอันไหนผิดไม่งั้นเขาก็จะ ทำต่อเลยไง ถูกไหมครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เพราะว่าเขารู้ตัวว่ามันผิดเขาเลยเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้นปฏิวัติใหม่ขึ้นรูปแบบใหม่ขึ้นในการทำงาน นะครับ ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเงินอ่าต่ออันนี้ต่อนะชีวิตนี้ถ้าไม่มีเงินจะเหลือใครข้างตัววะสันดานแบบนั้น ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเงินแล้วคุณคิดว่าคนอย่างแพรวๆเนี่ยจะทำตัวเองให้จนหรือเปล่า จะทำตัวเองให้ไม่มีเงินหรือเปล่า เข้ามาถึงขนาดนี้แล้วต่อให้เขาไม่ได้ อยู่กับแบรนด์ดังๆคนจ้างรวยๆนะฮะหรืออยู่วงดังๆเพื่อที่จะมา featuring ด้วยเหมือนลิเกน้องซันเนี่ยแหละนะครับน้องซันก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ที่เขา มีทุกวันนี้ก็ได้มาจากความสามารถของเขาอะไรที่ช่วยกันได้เรื่องเงินเรื่องทองมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาสองคนที่เขาคุยกันและเข้าใจกันเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ต้องไปเผือกนะครับเราเอาเฉพาะเรื่องงานเสพเรื่องงานไม่ต้องไปว่าเขาเสพเรื่องผู้ชายจน โอ้โหกลายเป็นคนแบบไม่มีสมองเหลือพื้นที่ให้สมองได้จำเรื่องดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณไปกัดเขาไปว่าเขาเนี่ย นะครับ แล้วก็ เอารูปนะเอารูปเขามาลงรูปแพรวกับซันมาลงแล้วก็ไปแขวนด่าเขา ให้ลูกเพจไปว่าไปด่าเขา นะประมาณว่าทำไมเป็นคนปากสอตอ อย่างนี้ล่ะแพรวพราว เวลาอยู่ใกล้ผู้ชายเธอก็จะทรงพลัง เอช ดับเบิลยู อี แรงมากเลยนะครับแต่ละอะไรที่มันแบบ เอ่อเป็นการโพสต์หรือเป็นการประจานเนี่ยนะประจานเนี่ย ก็ไม่ควรอยู่แล้วเนาะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาฟ้องละเมิดได้นะครับ แต่คุณเล่นเอาข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงแล้วก็เอารูปน้องซันกับแพรวมาโพสต์แบบนี้มันน่าเกลียด เพจเนี้ยจะกลายเป็นเพจที่ ไร้คุณธรรมไร้ค่า ไม่มีมารยาทแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าติดตาม เพราะเพจเพจเนี้ยสร้างให้คนแตกแล้วก็ร้าวฉานกัน นะ แอดดิวคุยตรงๆเลยแล้วกันเนาะ ก็มีทางลูกเพจเข้ามาก็กล่าวว่าเอาง่ายๆถ้าผู้หญิงคนนี้ฉลาดจะไม่ฟาดสังคมด้วยโพสต์แบบนี้แบบนั้นถึงทำไมถึงไม่หาคนที่เป็น คนสั่งสีม่วงมาในสถานการณ์แบบนี้อีกฝ่ายประกาศตีม่วงปฏิเสธไม่ได้หรอกนะเราอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วเรายังไม่เห็นคนที่ให้พวงหรีดสีม่วงถึงห้าคนเลยดีไม่ดีเนี่ยแหละคือคนแรกที่เราเห็นแต่ละสีมีความหมายมันก็จริงแต่คนทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกันอีกฝ่ายหนึ่งประกาศทั่วโซเชียลว่าใช้สีม่วงฝ่ายที่ประกาศเข้าชัดเจนและบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแถมคนตายผ่านมาตั้งสองสาม สองสามวันคุณเป็นผู้ใกล้ชิดแต่เพิ่งให้พวงหรีดวันนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าการจับผิดอะไรที่เป็นแปลวๆเนี่ยจะเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็โดนจับผิดตลอดนะครับ ก็ไม่เข้าใจเนาะคนที่เคยรักเคยชอบเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็คือปล่อยไปเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ข่าวที่ไม่เป็นความจริงหรือไม่ต้องไปคิดเองเออเองเพราะว่าความคิดแบบนี้นะฮะความคิดแบบนี้มันจะกลายเป็นความคิด toxic แล้วก็คนที่เขาไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เหตุการณ์จริงแล้วก็เอาตรงๆเลยแล้วกันนะ คนโง่อ่ะ คนที่ไม่ฉลาดอ่ะคนที่ไม่ไตร่ตรองก่อนเขาก็จะหลุดความคิดเขาแล้วก็ไป ให้ตัวเขาแสดงคอมเมนต์อะไรแบบนี้แย่ๆออกไปสู่สาธารณชนนะครับเออมันแย่จริงๆนะมันมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับเรื่องราวแบบนี้ที่เกิดขึ้น นะครับ แพรวพราวเนี่ยเป็นคนฉลาดนะแต่ถามว่าพวงหรีดสีม่วงอ่ะไอเดียวเคยเห็นไหมเคยเห็น นะเมื่อก่อน ลุงเสียลุงเสียแล้วก็ได้รับ พระราชทานนะครับ ลุงเสียได้รับศพพระราชทาน ลุงทำงานใหญ่โตมากลุงของแอดดิวอะนะฮะ พวงหรีดสีม่วงเขาส่งให้กันมานานแล้วนะครับสีม่วงคือดอกใหญ่ๆอ่ะจะไม่ได้แล้วดอกอะไรแต่ว่าเป็นดอกสีม่วงดอกใหญ่นะครับแล้วก็สวย มันมีความหมายของมันอยู่ร้านดอกไม้ก็จะรู้ดีนะเดี๋ยวนี้เขาไม่มาจำกัดแล้วว่าห้ามใช้สีนู้นสีนี้สีนั้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ก็ยังมีขาวดำอันนี้คือเรื่องชุดอ่าถ้าเกิดคุณใส่ชุดสีม่วงเป็นงานศพอันเนี้ยค่อยมาว่ากัน ค่อยมาติกัน นะผิดก็ไปตามผิดแต่นี่คือดอกไม้มันไม่ใช่ชุดนะครับ นะ คงไว้ชุดดำก็โอเคแล้วแต่ดอกไม้อ่ะเป็นสีม่วง ถูกไหมครับก็เหมือนแอดดิวจะตายอ่ะเออเอาตัวเองตายก่อนแล้วกัน <laughs> เหมือนแอดจะตายอ่ะแอดก็สั่งเสียให้ ลูกน้องบอกทุกคนว่าถ้ากูตายนะมึงทำดอกไม้สีม่วงมาให้กู ลงศพด้วยอะไรด้วยเพราะกูชอบสีม่วงอ่ะสมมตินะ เขาก็ต้องทำ เหมือนกับการเปิดเพลงอ่ะในงานศพอ่ะ ถูกไหมบางคนถึงขนาดจ้างนักร้องที่คนตายชอบมาร้องเพลงให้ฟังเลยก็มีนะครับ มีตังก็ทำไปนะประมาณนั้นแหละฉะนั้นไม่ควรดราม่านะฮะแล้วก็ไม่ควรมาโพสต์ประจานอะไรแบบนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะไปแขวะเขาว่าเสพเรื่องผู้ชายให้น้อยลงเธอจะได้เหลือเกียรติเหลือศักดิ์ศรีเหลือสมองอยู่บ้างเนี่ยไปดูถูกเขาอีกไปหมิ่นประมาทเขาอีกนะครับ เออคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีสมอง นะเขาทำงานหาเงินได้ขนาดนี้ถามหน่อยเพจบางเพจเนี่ยมีเงินเท่าเขาหรือยัง จะไปว่าเขาโกงเงิน แล้วเขาร้องเพลงทำซากอะไรล่ะทุกวันทุกวันน่ะเขาจะเหนื่อยทำไมอ่ะถ้าเขารวยเขาไม่ต้องมาเหนื่อยอย่างนี้หรอก ถ้าเขารวยเขาเกินเลเวลการทำงานแล้วเขาต้องอยู่กับบ้านไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะใช้เงินดอกธนาคารอย่างเงี้ยมีเป็นล้านดอกก็ขึ้นแล้วนะ หรือจะเอาไปปล่อยก็ได้ให้มันถูกลงจะได้ไม่ผิดกฎหมายร้อยละสิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังสู้ชีวิตยังทำงานอยู่การทำงานของเขาเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบของเขาและเขาก็รู้ว่ามีคนเกลียดเขามีคนไม่ชอบเขาแพรวพราวเขารู้แพรวพราวกับซันเนี่ยเขาตั้งใจทำงานมากคุณแค่ไม่เห็นคุณแค่มีอคตินะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยทำโดยไม่เดือดร้อนใครจะซื้ออะไรจะชอบอะไรเขาก็ทำเขาก็ ใช้ชีวิตแบบไม่เดือดร้อนใครแต่บางคนไปเดือดร้อนแทนไงแล้วก็ไปเที่ยวตัดสินว่าเขาเป็นคนอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นบางคนมาพูดให้ฟังไม่ถึงสิบนาทีเลยกูตัดสินว่ามึงเป็นคนเลวแล้ว กูตัดสินเลยมึงเป็นคนไม่ดีกูตัดสินเลยมึงเป็นผู้หญิงที่แย่มากๆนะแล้วก็เอาเรื่องพุ่มไม้มาพูดเอาเรื่องพุ่มไม้มาพูดเอาเรื่องอะไรอีกอะเรื่องที่แบบว่า อคติล้วนๆอะ คือคุยแต่เรื่องอดีตอะมันมีความสุขเหรอครับถามหน่อย เรื่องอดีตมันมีความสุขเหรอ มันควรอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าปัจจุบันเขาทำอะไรอ่ะเขาส่งพวงหรีดมาให้ ให้งานศพแล้วสีม่วงแล้วยังไงครับจบนะจบได้แล้วเออถ้าเกิดแพรวพราวเนี่ย ใส่ชุดสีม่วงมางานศพเนี่ยเออคุณค่อยไปด่าเขาเดี๋ยวแอดจะพูดด้วยนะ เขารู้กาลเทศะแล้วก็แอดดิวก็เคยเห็นพวงหรีดสีม่วงพัทยงพัทยาชลบุรีนะครับก็ส่งกันนะญาติทำร้านดอกไม้ครับญาติแอดดิวเนี่ยทำร้านดอกไม้ นะเป็นอาก็คือเป็น อาสะใภ้นะครับเป็นแฟนของ หัวหน้าสนโยธาก็คืออาอีกคนนึงนะก็ทำร้านดอกไม้ แล้วก็งานลุงที่เสียเนี่ยก็มีคนส่งพวงหรีดสีม่วงไปให้ มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะมันมีมานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีนะโอ้ยมีมานานมากแล้วนะไอ้พวงหรีดสีม่วงเนี่ย นะครับไม่ต้องดราม่า อ่ะสรุปแล้วกันนะ มีคนรักย่อมมีคนเกลียดมีคนกล่าวเนาะเพจเพจเนี้ยเพจเพจเนี้ยก็เป็นคนนั่นแหละนะครับก็คือกล่าวว่าแพรวๆเนี่ย ฉันไม่รักเธอแล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนฉันเคยรักมากๆนู่นนี่นั่นสารพัด นะแล้วก็ไม่ต้องไปสงสัยหรอกว่าทำไมเลดี้ มันถึงด่าแพรวๆนะครับ อันนี้เขาเขาพิมพ์มาอย่างนี้นะเขาพิมพ์มาอย่างนี้นะเรามีหลักฐานนะเออเนี่ยทั้งเพจเพจเนี้ยเขาบอกเลยว่าสงสัยว่าทำไมเลดี้เนี่ยมันด่าแพรวพราวได้ทุกวันตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะสันดานแพรวพราวไม่ดี ปากสอตออะไรอย่างเงี้ยนะคุณน่ะนะคุณไม่ควรไปว่าเขานะคุณเคยรักเคยชอบแพรวพราวถ้าเกิดคุณไม่ชอบไม่รักเขาแล้วเนี่ยคุณก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาต่อไปไม่ควร เป็นเพจที่ทำตัวแบบไร้ค่าไร้ประโยชน์เอาศิลปินคนอื่นมันด่า เอาศิลปินคนอื่นมาด่าถามหน่อยคุณคนดีเหรอ คุณเป็นคนดีกว่าเขานักเหรอคุณทำอย่างเงี้ย และไอ้ที่รอดอเนี่ยเลดี้เนี่ยมันด่าแพรวพราวเนี่ยคุณคิดว่าเขาเป็นคนดีเหรอ คนดีๆที่ไหนเขานั่งด่าเช้าด่าเย็นด่ายี่สิบสี่ชั่วโมงคนดีที่ไหนครับ คนที่ดีคือคนที่มีจิตสำนึก มีจิตสำนึกมีจิตวิทยาในการดูคน เขาจะไม่ยุ่งเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆถ้าเขาพูดดีๆไม่ได้เขาก็ต้อง delete ตัวเองออกไปจากสังคมตรงนั้นเพราะมันมีแต่พลังลบ basic basic แค่นี้คุณคิดกันไม่ได้เหรอหรือยังไงหรือบางคนมาฟังสิ่งที่แอดดิวพูดเป็นแฟนคลับของพ่อบิ๊กไม่พอใจที่แอดดิวปกป้องแพรวๆขอโทษนะครับประเด็นเนี้ย ไม่มีพ่อบิ๊กเลยไม่เกี่ยวกับพ่อบิ๊กเลยนะครับ พ่อบิ๊กเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จนะมีลูกสอง มีสิทธิ์ในความเป็นพ่อ ทำงานมีธุรกิจเยอะแยะมากมาย อย่าเอาเข้ามาโหนอย่าเอาเข้ามาเกี่ยวนะครับเราพูดถึงเรื่องของเพจเพจหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยชอบแพรวพราวแล้วตอนนี้เกลียดแพรวพราวเพราะไปเห็น ลอรอดอเลดี้อ่ะโพสต์ถึงแพรวพราวหรือด่าแพรวพราวแทบทุกวันจนทำให้เพจเพจเนี้ยเข้าใจว่าเพราะอะไรถึงเกลียดเพราะสันดานมันเป็นแบบนี้เพราะ มันชอบแถข้างๆคูๆไม่เคยยอมรับผิดสักเรื่องทำตัวเหมือนน้ำล้นแก้วล้นโอ่งอะไรอย่างเงี้ย นะไอ้นี่ก็แค่วิเคราะห์ให้ฟังว่า คุณอย่าไปตัดสินใครนะคุณอย่าไปว่าใครนะทุกคนเขาก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วย คุณไปว่าเขาแบบนั้นเป็นการตัดทอนกำลังใจของเขาคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นแบบเอารูปเขามาลงเอามาแขวนแล้วก็คุณก็ให้ลูกเพจมาด่า มันไม่ถูกต้องนะครับ แค่นั้นแหละคุณรับฟังได้คุณใช้สติฟังสิ่งที่แอดพูดเนี่ยคุณจะเข้าใจ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจหรือยากเกินจะเข้าใจเราก็ต้องปล่อยคุณไปตาม วาระกรรมของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฟ้ามีตา หน้าต่างมีหูประตูมีช่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ มนุษย์ได้ทำออกไปเนาะ ก็คือคนสร้างเพจอะนะคงไม่ใช่หมาแมวหรอกก็คือมนุษย์แหละมนุษย์คนนั้นซึ่งที่เราไม่เคยได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นแค่เพจ กลับทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์โดยการเอาศิลปินคนอื่นมาแขวนด่า เพจเพจเนี้ยนะครับไม่ใช่เพจที่ดี ไม่ใช่เพจที่ดีนะครับบอกเลย เพจเพจนี้เป็นเพจที่ไร้สำนึกไร้คุณธรรม ไร้จิตใต้สำนึกไร้สมอง นะครับ ไม่ส่งเสริมให้ทุกคนติดตามเพจที่มีลักษณะแบบนี้ แต่ให้ติดตามเพจที่มีลักษณะ support ส่งเสริมพูดจาดี คอมเมนต์แล้วก็โพสต์ในสิ่งที่เป็นพลังบวกแล้วให้ข้อคิด คุณติดตามไปเลยนะติดตามไปเลยอย่างนั้นน่ะดีเอาเลยอย่างเงี้ยดี สนับสนุน support ส่งเสริมให้ข้อคิดมีคำคมมีอะไรที่มันดี นั่นแหละครับอยู่ได้นานเพราะว่าไอ้คนที่มัน มีเพจนะฮะแล้วมันเอาเพจมันเนี่ยทำมาหากินกับศิลปินแล้วมันก็ด่าศิลปินแบบเสียหายเนี่ยพวกนี้อยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนรุ่มนะไม่ได้กลัวนะแต่มันจะตายเพราะความเครียดของมัน มันจะตายเพราะสิ่งที่มันได้สะสมไว้นั่นก็คือพลังลบไอ้พลังลบเหล่านี้ จะทำให้มันเนี่ยหน้าตาหมองคล้ำ ทำให้มันเครียดจนเกิดโรคร้ายในตัวเองสุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพกายก็ไม่แข็งแรงทำให้คนเหล่านี้ อยู่บนโลกนี้ไม่ค่อยได้นานคือตายห่าก่อนนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเราเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ